สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่าน และก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ แล้วในวันนี้คุณครูมดจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆนั้น เด็กๆทราบไหมคะ เฉลยค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูมดจะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังนิทาน เรามาพบกับคุณครูมะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมะนาวก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ โดยนิทานที่คุณครูนำมาวันนี้นะคะ จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอาชีพในฝันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์ 1. เพื่อให้เด็กเรียนรู้เรื่องอาชีพ 2. เพื่อให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 3. เพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินจากการฟังนิทาน นิทานเรื่องอาชีพในฝันของตูตู เรื่องโดย อูโป๋หลิง ภาพ เฉินฮุ่ยเจิน แปล อารียาแซ่ย่าง วันนี้คุณครูแพะสอนเด็กๆเรื่องอาชีพ แต่ละคนประกอบอาชีพแตกต่างกันไป ตามความถนัดและความสามารถของตน ทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง และทุกอาชีพต่างก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน คุณครูแพะก็ถามว่า โตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรกันจ๊ะ ช้างน้อยตูตูได้แต่เกาหัว เพราะคิดไม่ออกว่าตนเองอยากทำอาชีพอะไร ตูตูเดินผ่านร้านเสริมสวยของป้ากระรอก เห็นป้ากระรอกกำลังกวาดเศษผมที่ตกอยู่บนพื้น จึงเสนอตัวช่วยป้ากระรอกอย่างกระตือรือร้น ป้ากระรอกครับ ให้ผมช่วยกวาดพื้นให้นะครับ ขณะที่ตูตูกำลังช่วยกวาดพื้นอยู่ จู่ๆจมูกของเขาก็คันยุบยิบเหลือเกิน ฮะ ฮะ ฮัดชิว ตูตูจามอย่างแรงจนทุกคนตกใจ ทำให้ข้าวของตกกระจุยกระจาย ตูตูคิดว่าบางทีงานในร้านเสริมสวยอาจจะไม่เหมาะกับเขา หลังเดินออกจากร้านเสริมสวย เขาก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่า เจ้าโจรวายร้าย ใครก็ได้ช่วยจับที จึงเสนอตัวช่วยตำรวจชีต้าว่า ให้ผมช่วยจับโจรนะครับ แต่ตูตูวิ่งช้ากว่าเขาจะวิ่งตามทัน ตำรวจชีต้าก็จับโจรได้แล้ว จากนั้นไม่นาน ตูตูก็เห็นหมอยีราฟและพยาบาลแมวเดินมา ไปช่วยถือกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ดีกว่า ตูตูใช้งวงยาวม้วนจับกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ แต่ไม่ระวังให้ดี ยาและอุปกรณ์ที่อยู่ในกระเป๋าจึงหล่นกระจายเต็มพื้น ฮือฮือฮือ ทำอย่างไรดี ผมทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลย ขณะนั้นเองก็มีคนตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไฟไหม้ มาช่วยดับที ตูตูเห็นดังนั้นจึงใช้งวงดูดน้ำอย่างรวดเร็ว แล้วพ่นไปที่บ้านของคุณย่ากระต่ายจนไฟมอดดับลง ทุกคนต่างชื่นชมตูตูว่าเก่งมาก แม้กระทั่งนักดับเพลิงแรดยังกล่าวชมตูตูว่า เมื่อตูตูโตขึ้นมาเป็นนักดับเพลิงนะ ฉันเชื่อว่าตูตูจะต้องเป็นนักดับเพลิงที่กล้าหาญและขยันขันแข็งแน่นอน คำศัพท์จากนิทาน คำที่หนึ่ง รีบ รอ อี บอ อ่านว่า รีบ คำที่สอง ปิด ปอ อิ ดอ อ่านว่า ปิด คำที่สาม ดี ดอ อี อ่านว่า ดี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องอาชีพในฝันของตูตูสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกนะคะ ไว้อาทิตย์หน้าคุณครูมะนาวจะมาเล่านิทานสนุกๆให้เด็กๆฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมะนาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ